มาทุกคน สวัสดีทุกๆคนครับผม อยากจะแบบว่าพาลงดันแปดห้าทุกคนแบบ คือช่องแชทเมื่อวานเนี่ยนะ จริงๆหลายวันแล้วแหละ แล้วผมก็รู้ว่าไอ้ดันแปดห้าเนี่ยนะ ของดีมันก็เยอะนะ ของดีมันเยอะแล้วมันคุ้มด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวพาไปดู มีของอะไรดีๆบ้าง วันนี้ผมจะพาไปลงแปดห้ากันครับ อ่ะ พาไปดูของกันครับทุกคน เผื่อบางคนไม่เห็นภาพครับ เอ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปดูของนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะยอมจ่ายแพงทำไมครับ ในเมื่อร้าน Easy Card เติมเงินในราคาประหยัด ถูกกว่าเห็นเห็นนะครับ เครดิตแน่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไปเราไปดูของกันก่อนนะครับ เกริ่นคร่าวๆครับ แน่นอนเลยของมันมี จี เจ็ด จี แปด ครับ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการ จี แปด ครับ เราต้องการ จี เจ็ด ครับ โดยเฉพาะที่เป็นหัวเลดนะทุกคน ใครได้หัวเลดนี่สองรูนะ รวยครับ หรือจะเป็นพวกชุดต่างๆ ชุดรองเท้าถุงมือที่เป็น skill แอมเจ็ด สองรูก็ขายได้ดีครับผม นะ ไอ้พวกนี้ก็เฉยๆครับ นะ มันมีมอไซค์บู มี อาร์ ดับเบิลยู สาม ด้วยทุกคน แล้วก็มีแหวนบอสครับ ตอนนี้น่าจะไม่ถึง สิบ เอ็ม แล้ว มีเจาะมีเดียมครับ แล้วก็มีบอร์ด อ่า อันนี้ช่างมันแล้วครับผม material อันนี้ <laughs> ปาเราก็ลงกันเลยครับผมทุกคน ขอดูชื่อปีกใหม่ ได้ได้ ชื่อปีก Frozen Gear Wing แป๊บหนึ่งนะ Frozen Gear Wing ครับผม Frozen Gear Wing เป็นปีกน้ำแข็ง ไป เอ้ย เราได้หินมากี่ก้อน มีเดียมสามก้อนนะเมื่อกี้ ก็คือคุ้มแล้วนะครับ มีเดียมสามก้อน ไป เราลงต่อเลย จบแล้ว ได้อะไรครับ รอบนี้ได้แต่เกลือครับผม โอ้โห อยากขายเหมือนกันนะเนี่ย อบสองรู เก็บไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวดูซิจะขายได้ไหม อบสองรูนะครับผม มันมีมอนตีแล้วกล่องจะออกมาอยู่นะครับผม ใช่ ไอตัวตัวพามไนท์อ่ะ อ๋อนี่ไงมันมีชมพูอ่ะเห็นไหมเนี่ยชมพูครับ ชมพูกับเขียวอ่อนเนี่ยจะเป็นเกรดที่ไม่มีรูครับ แต่ stat แต่มี stat ครับ ซึ่ง stat ของชมพูเนี่ยจะดีกว่าเขียวอ่อนครับ แต่ว่าไม่ได้นิยมเล่นกันนะ เฮ้ย หัวเฟทัลทุกคน เรามาลุ้นกันว่ากี่รูครับ ถ้าสองรูนะผมพูดเลย เอ้ยแต่โอ้โหมันเป็นฟอสชิลดิ อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ครับ อ๋อเป็นคีเอ้ยถ้าคีก็ดีอยู่นะ แต่มันรูเดียวอ่ะ <laughs> รูเดียว โอ้เกือบแล้ว ดวงจะมาแต่มาไม่สุดครับ ไหนในกิวมีอะไรกัน ในกิวมีอะไรกันครับ มีใครลงมาแล้ว <laughs> ไหนมีใครลงมาแรงทักไปเลยครับผมในกิว ให้ดูอะไรอันเนี้ยเหรอ สองรอบ โอ้โห มีการขิงกันอีกแล้วครับ โอ้โห สิบรอบนี่ก็เริ่มเห็นแล้วนะ เห็นไหม เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมทุกคน นี่ขนาดผมลงแค่หกรอบนะ เริ่มเห็นหรือยัง ยัง ยัง เออ ผมยังไม่ได้ให้ให้ดูหินเลยครับ นี่เป็นไงดูหิน เริ่มเห็นหรือยังครับผม อันละสามแสนห้าครับทุกคน คือได้อันหนึ่งก็ อ่ะได้สองอัน ได้สองอันคือเท่าทุนและกำไรและสองอัน พี่ว่างบเท่าไหร่ถึงได้รหัสที่ลงใจเขียวได้สบายและต้องสายไหนครับ อ๋อ หมายถึงจะซื้อเหรอ อ่า ลงสบาย ผมว่าเอาสบายสุดก็น่าจะเป็น Gladiator ไหม เออ สบายเลยอ่ะ ต้องงบเท่าไหร่ถึงจะสบาย โอ้ ตอบยากเลยอ่ะ คือของต้องโหดอ่ะ ของต้องโหดเลยครับ ถึงจะลงสบาย เต็มไปอีก ผมยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลย พยายามอย่าไปตี quest หิมะนะครับ คนเยอะเดี๋ยวจะติดโควิด <laughs> อ่า สิบนาทีนิดๆ โอเค จบรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ลงไปกี่รอบแล้วครับ ลงไปสิบรอบ โอเค มาเดี๋ยวผมสรุปก่อน มาสรุปนะทุกคน ผมได้บวกสี่เต็มไปหมดเลย แต่เดี๋ยวผมจะลองไปขายดูนะครับ เดี๋ยวน่าจะน่าจะพอขายได้ครับอ่าเพราะว่ามันจะมีเอ้ยแต่ว่า เออขายได้ผมว่าขายได้มันจะมีคนที่ดึงบวกสี่แล้วไปบวกห้าครับเพื่อไปยัดสมุดครับอ่ามันจะมีประเภทนี้ครับ แล้วก็พวกของสองรูแบบเนี้ยอ่าเนี่ยจะพอขายได้ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่น่าจะได้ <laughs> น่าจะคนซื้อน้อย อันนี้ย่อยเลย อันนี้ก็ คือเมื่อกี้ดูราคาแสนกว่าเองเจ็บใจมาก บวกสี่อันนี้สองรูเดี๋ยวลองไปขายดูครับผม อ่ะแต่ว่าเอาผมยังไม่นับพวกนี้ละกันโอเคไหม บวกสี่ไม่นับละกันนับแต่หินเลย ใบดันเนี่ย อันละ อ่า ดูให้สามแสนห้านะตอนผมซื้ออะ ตอนนี้สามแสนเจ็ดผมซื้อมาสามแสนห้าผมนับสามแสนห้า <laughs> สิบอันก็ สามจุดห้า เอ็ม ครับอ่า สามจุดห้า เอ็ม นะ อ่ามีเดียม ผมไปกดตรงนี้เลยละกันมากดอะไรตรงนี้ล่ะ เอานี้ออกก่อนมา มีทั้งหมดสิบเจ็ดก้อนครับต่ำสุดเลยนะ สามจุดเจ็ด คืนทุนแล้วครับ แค่มีเดียมคืนทุนแล้วครับผม แล้วก็ เจาะไฮ ไอ้ไม่ใช่เจาะ <laughs> อัปเกรดไฮอีก สามจุดสอง อันนี้คือกำไร สามจุดสอง เอ็ม แล้วก็ Force Core High อีก ประมาณเจ็ดร้อย ประมาณเกือบประมาณ สี่ เอ็ม นะอ่ะรวมรวม รวมรวมเฉพาะขยะนะครับผม เฉพาะขยะนะประมาณ สี่ เอ็ม อันนี้ยังไม่นับพวกของบวกสี่นะครับผมบวกสี่บวกห้าที่ขายได้ผมมีดรอปบวกห้ามาด้วยแล้วผมก็ ยัดสมุดไปแล้วครับบวกห้าเนี่ยมันขายได้เป็น M เลยนะ อ่าเพราะฉะนั้น สี่ เอ็ม นี่คือยืนพื้นนะครับผม แล้วก็ยังมี บวกห้าผมได้มาสองอันมั้ง อ่าก็จะเป็น หก เอ็ม แล้วก็ยังไม่รวมบวกสี่ บวกสี่น่าจะได้อันละประมาณ สองถึงสามร้อย เค ครับแล้วแต่อัน อ่ะสรุปประมาณนี้ก่อนเนื่อผมได้เยอะอยู่บวกสี่แล้วก็มีสองรูเยอะครับพวกสองรูพวกอาวุธเนี่ยพวกเบส พวกอบพวกชาคาพวกนี้มันน่าจะพอขายได้ครับ พวกที่นิยมนิยมกัน อ่าแต่ผมก็ตีสรุปประมาณ หกถึงสิบ เอ็ม แล้วกันโอเคไหม <laughs> สรุปเยอะเกิน ไหน ดูผลประกอบการ วันนี้ ดู อ่า คือจริงๆผมไม่ได้ซื้อ ไอใบเข้าดันแปดสิบห้าทุกอันนะ ผมซื้อบางอันนะครับ แต่ผมก็จะตี วันนี้มันมันสามร้อยเก้าสิบอะ ผมตีไปสี่ร้อยแล้วกันวันนี้ อ่า วันนี้มันต้นทุน สี่ เอ็ม นะครับ แต่จริงๆผมผมมีอยู่ครึ่งหนึ่งนะ ประมาณครึ่งหนึ่ง อ่า แต่ว่าตีไป สี่ เอ็ม แล้วกัน แล้วก็ ต้นทุน สี่ เอ็ม โอเค อันนี้ อุ้ย ห้า เอ็ม แล้วทุกคน อันนี้ก็ได้กำไร หนึ่ง เอ็ม แล้วเห็นไหม ได้ ห้า เอ็ม แค่หินมีเดียมได้กำไรละ อันนี้ อีก สองจุดสี่ ครับ อ่า รวมเป็น สามจุดสี่ เอ็ม ครับ อันนี้อีก หนึ่ง เอ็ม ครับ เป็น โอ้ หัวเริ่มไม่มาแล้วครับผม สี่จุดสี่ เอ็ม ครับผม แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ อันนี้พอขายได้ ห้าร้อย เป็น สี่จุดเก้า อ่า สี่จุดเก้า ครับ ดอก อันนี้ดอก โอ้โห หกร้อยเลยนะทุกคน ก็เป็น ห้าจุดห้า อ่ะ ห้าจุดห้า อันนี้ <laughs> ไม่ต้องนับก็ได้ ดอกฟ้า เอ้ย อันนี้ด้วย ต้องนับอันนี้ด้วยครับ อีก สี่ร้อย ครับ ห้าจุดห้า ตีเป็น หก เอ็ม อ่ะ หก เอ็ม ครับผม หก เอ็ม และ ได้อะไรอีก ไบออฟ เออ ผมลืมดูไบออฟ มีอะไรดีๆบ้าง อ่า มีอะไรดีเลย โอ้ <laughs> ไม่มีอะไรดีเลย แรนดอม ขายได้อะไร โอ้ย เกลือ คีดาเมจอาวุธ สามหมื่น โอ้ ไม่มีอะไรดีครับ ไม่นับ อ่า ส่วนอาวุธเนี่ยนะ กับพวกชุดบวกสี่ มันขายได้แต่มันนานหน่อยนะครับทุกคน ถ้าเป็นพวกเบสเนี่ยจะขายดีเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ออกนะ ผมขายละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมขายได้ครับ ขายออก ผมจะเฉลี่ยทุกอัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ละกัน ทั้งบวกสี่แล้วก็สองรูนะ เพราะว่า บางทีผมก็ขายได้ ร้อย บางทีผมก็ขายได้สองร้อยนะครับ ผมก็เฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลยแล้วกัน ได้ทั้งหมดกี่อัน แต่ บางอันก็ขาย ขายไม่ค่อยได้ เอ้ย เออ ผมลืมเช็คอันนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้ตอนนี้ผม ผมกี่ เอ็ม แล้วนะ ผมลืม <laughs> หก เอ็ม ใช่ไหมอ่ะ ผม หก หก เอ็ม ไปแล้ว อ่า เดี๋ยวผมเช็คอันนี้ด้วย โอ้ อันนี้ถูกมาก สองร้อย ก็นับรวมไปเลยแล้วกัน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ไม่นับแล้วกัน อันนี้ แปด เก้า สิบ สิบ อัน แล้วก็มีในที่เก็บอีก อ่า สิบ สิบเอ็ด โอ้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะรองเท้า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เอาได้อันนี้มาด้วย อันนี้ อันนี้ก็พอมีราคาครับ เดี๋ยวมาเช็คราคา สิบสี่ โอ้โห อันนี้ก็เกลือครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะมี โอ้โห บวกสองก็บวกสี่นะครับ รวมกันสิบเจ็ดอัน เฮ้ย ผมมีบวกห้าด้วยดิ เออ นี่ไง มี ผมมีบวกห้าด้วย เอาอันนี้ อ่า ลืมนับอันนี้อีกอันหนึ่ง สิบแปดอันครับ บวก อ่า สองรูกับบวกสี่มีสิบแปดอัน กดเครื่องคิดเลขแป๊บนึง <laughs> สิบแปดคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค แล้วกันนะ สองจุดเจ็ด เอ็ม สมมุติว่าขายได้หมดนะ บวกอีก หก เอ็ม ครับ ก็เป็น แปดจุดเจ็ด เห็นนะ แล้วก็ต้องเช็คราคาพวกนี้ต่ออีกหน่อยหนึ่ง บวกห้า บวกห้าอีก เอ็ม หนึ่งครับ อ่า ได้เป็น เก้า หนึ่ง ได้บวกอีก หนึ่งจุดหนึ่ง เป็น เก้าจุดแปด ครับ เก้าจุดแปด แล้วก็ได้มีดันไอ้นี่ด้วย แปดห้า อีก อ่ะ ดูราคาให้ สองอัน เอ้ย ดัน ร้อยห้า สี่ร้อย อันนี้ตีไป สี่ร้อย แล้วกัน ผมเคยขายได้ ห้าร้อย อยู่ ก็เป็นอีก แปดร้อย แปดร้อย สิบจุดหก เอ็ม แบบไม่มีของดีเลย คร่าวๆครับ <laughs> ประมาณนี้คร่าวๆ วันที่สองครับ ประมาณ สิบ เอ็ม ไงทุกคน สามสิบ ตาที่ลงไปนะครับผม ยังไม่ได้แหวนบอสสักอันเลยครับ เป็นไง ดวงเกลือผมเป็นไงทุกคน ไหนได้ใบออฟอะไรดีๆบ้าง ดูจากทรงแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรดี เอ้ย ไม่น่ามีอะไรดี ไม่มีอะไรดีเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูราคาหินกัน อ๋อ แต่ว่าได้สองรูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้เยอะ เยอะ ไอ้นี่จะเก็บมาทำไมเนี่ย รูเดียว <laughs> บวกห้า อ่ะ เมื่อกี้สองรูสิบอันนะ บวกสี่ผมจะไม่นับแล้วกันนะ ผมนับแต่อาวุธเลยนะ สองรู อ่า อาวุธ อ่ะ สิบแล้วใช่ไหม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ที่พอขายได้ อ่า อาวุธ สองรู สิบห้า ตกอันละ เครื่องคิดเลขก่อน อันละแสนห้าละกัน ตีเป็นแสนห้า เคยขายได้อยู่ คูณสิบห้า สองจุดสอง เอ็ม ครับ แล้วก็ อันนี้ลงทะเบียนใหม่ มีทั้งหมด สามสิบห้า ก้อนครับ ต่ำสุด เจ็ดจุดแปด บวกอีก เจ็ดจุดแปด ครับ เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ อ่า สิบ เอ็ม และ แล้วก็ ไอ้นี่อีก โอ้โห เดี๋ยว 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 อ่า เอานี่ออกมาอันหนึ่ง อันนี้อีก สามจุดสาม ครับ บวก สามสาม สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ สิบสามจุดสาม เอ็ม ฟอร์ดคอไฮ อีก หนึ่งจุดสาม เป็น สิบสี่จุดเจ็ด ครับ สิบสี่จุดเจ็ด อันนี้อีก อันนี้อีก สี่ร้อยสามสิบ สิบห้าจุดหนึ่ง สิบห้าจุดหนึ่ง ได้อะไรอีกอะ อ๋อ ไอ้นี่อีก นี่อีก อ่า เขาฟ้า สี่ร้อยคูณสี่ นี่ครับ บวก หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่ แล้วกันอ่ะ สิบหกจุดห้า เอ็ม มีอีก มีอีก มีอีกทุกคน อ่า แล้วก็ของบวกห้า หนึ่งอัน สองอัน ได้กี่ เนี่ย ได้แปดร้อยเลยเห็นไหม ได้ประมาณเกือบ เอ็ม นะ อ่า ตีเป็นแปดร้อยทุกอันแล้วกัน มีหนึ่งอัน สองอัน แล้วก็ในคลังมีอีกไหม ตอนแรกเหมือนเก็บไว้นิดนิดนึง เอ่อ อ่า ไม่มีแล้ว อ่ะ สองอัน บวกไปอีก หนึ่งจุดหก เอ็ม เป็นทั้งหมด สิบแปดจุดหนึ่ง เอ็ม ครับผม แต่ว่าหักทุนก่อน ทุนมัน สี่ร้อย คูณ สิบ ก็ สี่ เอ็ม ครับผม ลบ สี่ เอ็ม แต่จริงๆผมใช้ไม่ถึง สี่ เอ็ม นะ เพราะผมคราฟ คราฟเองด้วยนะส่วนหนึ่ง แต่ถ้าคิดราคาแบบว่าดันเลย สี่ร้อย เค นะครับ เท่ากับวันนี้ได้กำไร สิบสี่ เอ็ม ครับผม วันนี้ สิบสี่ เอ็ม ครับ รวม สาม วัน รวมก่อน รวม สาม วันอยู่ที่ สามสิบเก้า เอ็ม ครับผม สามสิบ รอบได้ สามสิบเก้า เอ็ม ครับ <laughs> มา ผลประกอบการดู ผมซื้อ นะ โอเค เรามาเริ่มนับกันเลย ผมซื้อไอเนี่ยอะไรอะ ตั๋ว ตั๋วเข้า ประมาณ สี่ร้อย เค ตอนซื้อประมาณ สี่ร้อย สิบ อันก็ สี่ เอ็ม อ่ะ ต้นทุน สี่ เอ็ม นะทุกคน ต้นทุน สี่ เอ็ม แป๊บนึงนะ กดเครื่องคิดเลขก่อน <laughs> ลบก่อนเลย สี่ เอ็ม ครับ อ่า แล้วก็ เอาเจาะ อันนี้ก่อนเลย ไม่ใช่เจาะดิ อัปเกรดคอมีเดียมครับ ต่ำสุดไปเลย เจ็ด เอ็ม เฮ้ย หู ทำไมวันนี้ได้เยอะจังไง <laughs> บวก เจ็ด เอ็ม ครับ ได้กำไรแล้วครับ สาม เอ็ม แล้วก็ อ่า อัปเกรดคอไฮ อีก สองจุดสาม ครับ อ่า เป็น ห้าจุดสาม แล้วทุกคน แล้วก็ ฟอร์สคอไฮ อีก แปดร้อย เป็น หกจุดหนึ่ง อ่า เอานี้ด้วยนะ ฟอร์สคอมีเดียม อีก ห้าร้อยยี่สิบหก ห้าศูนย์ศูนย์ เป็น หกจุดหก อะไรอีก อ๋อ แล้วก็นี่อีก skill amp อีก เจ็ด เอ็ม บวก เจ็ด เอ็ม ครับวันนี้ อ่า เป็น สิบสามจุดหก เดี๋ยวมีอีก มีอีก มีอีกเยอะ มีอีกเยอะ ดอกครับ ดอก ดอกฟ้า ไม่ต้องนับก็ได้ <laughs> เอาดอกแดง เอานับดอกแดง อ่า ตีเป็น ตีเป็นสองกองแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะถึงอยู่แล้ว สองกอง ก็ หนึ่งจุดสอง เอ็ม อ่า บวกอีก หนึ่งจุดสอง เอ็ม เป็น สิบสี่จุดแปด เสร็จแล้วเราก็มานับของสองรูกัน ของสองรู เอาที่แบบ ที่คิดว่าขายได้นะ ดาบเนี่ยขายได้แน่นอน ผมจะตีเฉลี่ยเป็นอันละร้อยห้าสิบนะ เพราะว่าบางอันมันก็ขายได้ร้อย บางอันขายได้สองร้อยนะครับ อ่ะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่เกี่ยว ห้า อ่า แล้วก็มาดูข้างใน ไม่รู้จะขายได้เปล่านะ <laughs> หก เจ็ด เออ บวกห้าจะ จะ เดี๋ยวไปนับอีกที แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เก็บมาทำไมอ่ะ <laughs> อ๋อ บวกห้า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เอาออกมาทำไม เฮ้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยี่สิบหก คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค เป็น สามจุดเก้า เอ็ม ทุกคน แต่ว่าอันเนี้ย มันก็จะขายนานนิดนึง เผลอๆอาจจะ ไม่ถึงนะ เพราะว่าบางอันก็น่าจะขายไม่ได้นะครับ อ่ะ ตีเป็นคร่าวๆก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะ มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีของบวกห้าอีก บวกห้าผมตีไปประมาณ แปดร้อยแล้วกัน แปดร้อย เค เพราะว่าผมเคยขายได้อยู่ แปดร้อย เค มีสองอัน ก็ หนึ่งจุดหก ครับ หนึ่งจุดหก เอ็ม เฮ้ย เอาว่ะวันนี้ ได้มา ยี่สิบ เอ็ม ครับทุกคน ขาดอะไรอีกวะเนี่ย น่าจะไม่ละ ประมาณนี้ เฮ้ย ลืมดูไบออฟ <laughs> ไม่ ไม่ต้องดูก็ได้ ไม่น่ามีอะไรดี นะ ไม่มีอะไรดีเลย ครับ โอเค วันนี้ วันนี้สิบรอบได้ ยี่สิบ เอ็ม ทุกคน รวมกับ ของเก่า เป็นทั้งหมด สี่สิบ รอบได้มา หกสิบ เอ็ม ครับทุกคน นะ เป็นไง เรามาสรุปกันครับผม ว่า วันนี้สิบรอบเนาะ ว่าสิบรอบเราได้อะไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับผม นี่อันนี้ราคาเท่าไหร่ เออ ลืมดู ลืมดู เออ สี่แสนเนี่ยก็โอเคอยู่ สี่แสน ต้นทุน ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมค้าไป ค้าเองลงตั้งแปดอัน แต่ซื้อมา สามแสนแปด อ่ะ ตีไปสี่แสนแล้วตีว่าต้นทุนคือ สี่แสน ไม่ใช่สิ ต้นทุนวันนี้คือ สี่แสนบวกกับอีก สองจุดห้า เป็น <laughs> เป็น หกจุดห้า เอ็ม ครับ ต้นทุนวันนี้ ต้นทุนวันนี้ หกจุดห้า เอ็ม นะครับ แล้วก็ หินอันนี้ สี่ เอ็ม ครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าผม ไม่บูตดันเนี่ย ผมได้ทุนคืนจากหินอันนี้แหละ สี่จุดสามสอง แล้วก็ คอร์สคอไฮ อีก แปดร้อย อัปเกรดคอไฮอีก หก เอ็ม บวกอีก หก เอ็ม ตอนนี้กำไรอยู่ที่ สี่ เอ็ม นะทุกคน ผมบวกอยู่ อ่า ได้อะไรดีๆกัน อันนี้ผมลืมเก็บทุกคน แต่ว่ามันได้แค่สองกองแหละ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็สองกอง สองกอง หนึ่งจุดสอง แล้วก็ตอนนี้เป็น ห้าจุดแปด เอ็ม อันนี้สี่แสน บวกสี่แสน นะ เป็น หกจุดสอง แล้วก็มีไอ้พวกนี้อีก ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่ อ่า บวกห้า อ่า ตีเป็นเจ็ดแสนละกัน ยิงขายได้นะ บวกห้า เจ็ดแสน อันนี้แสนเจ็ด อันนี้ไม่นับแล้วกัน อ่า ตีเป็น แปดบวกแปดแสนเจ็ดนะครับผม เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง เอ็ม มีอะไรที่ผมยังไม่ได้นับอีกไหม อ๋อ อันนี้ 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 อันนี้ยังไม่ได้นับ สีม่วง สีม่วง โอ้โห อย่างถูก สี่แสน ก็รวมเป็น เจ็ดจุดห้า เอ็ม มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว เนี่ย เท่ากับว่าได้มา เจ็ดจุดห้า เอ็ม ครับทุกคน กำไรนะ เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าผม ไม่บูตดันนะ อีก สองจุดห้า เอ็ม เท่ากับว่าวันนี้ผมได้กำไรมา สิบ เอ็ม นะ อ่า ผมจะสรุปให้คร่าวๆนะครับว่า เราไม่ควรจะบูตดันนะ <laughs> เราไม่ควรจะบูตดันนะ เข้าใจไหมทุกคน โอเคไหม บูตดันเท่ากับกำไรหายนะครับ ออฟที่แยกล่ะครับ ผมว่าไม่มีอะไรดีแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน คือแบบเลิกหวังไปแล้วอ่ะ อ่า นี่ไงเห็นไหม ไม่มีอะไรดีเลย เน่าหมด ไม่มีอะไรดีครับ เพราะฉะนั้น สี่สิบ รอบแรก หกสิบ เอ็ม ใช่ไหม อันนี้อีก สิบ รอบ ถ้าสมมุติผมไม่บูตดันเนี่ย มันก็ได้มา สิบ เอ็ม ครับ ก็สรุปให้นะครับว่าลงดัน แปดสิบห้า เนี่ย ห้าสิบ รอบนะครับ เราจะได้มา เจ็ดสิบ เอ็ม นะทุกคน เจ็ดสิบ เอ็ม นี่คือแบบว่า มีแต่ขยะนะ